ป๊าด โอ้โห โงกแดงพี่น้องเอ๋ยพุ้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า อ่ะ มื้อนี้ได้ปลาหมึกย่างพี่น้องจ้า หมึกย่างเป็นหมึกไข่พี่น้อง ไม้ละ 25 บาท เป็นตากิน ตากินพี่น้องจ้า ว้าย แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> มา สำหรับสาวโอ๋ บ่หลายอย่าห่าง น้ำ ปลาหมึกมัน มันก็ต้องแก้คาวพี่น้องจ๋า เออ ปลาหมึกมันค่ะ พี่น้อง มา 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 ป๊าด มื้อนี้ก็จะมาติดใจดีนะ <laughs> มาแก้คาวพี่น้องจ๋า เจือจ้า สุดยอดพี่น้อง <coughs> ตัวบักใหญ่ๆ เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ ดูบัวนำกันพี่น้องจ้า <laughs> ป๊าด โอ้โห โงกแดงพี่น้องเอ๋ยพุ้นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ รางวัล ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ไข่เหี่ย ไข่เหี่ย ไข่หลุด ต้นหอมยักษ์ มันได้แต่แนวใหญ่ๆ ก็กินอยู่พี่น้อง ไม้ 25 บาท ไข่เต็มท้องเลย แมงวัน แมงวันหลายหลายพี่น้องเอ๋ย ของคู่กัน บ่หืน บ่หืน บ่ขึ้นดังพี่น้องจ๋า ต้นหอมจ้ะ บ่คือหอมบ้านเฮา โอ้ย แมงวันพี่น้องเอ๋ย หลายคัก เก็บไปนำ ไล่ไปนำพี่น้อง จับ หอมยักษ์ ตัวที่สามกำลังตามมาพี่น้อง เอาละ ใหญ่แฮง อืม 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 สุดยอด บ่ได้กินโดนแฮงพี่น้อง ปลาหมึกย่าง แถมหมึกไข่พร้อม ซัดไปสามตัวบักใหญ่ๆ พี่น้องจ๋า ป๊าด สุดยอด บ่ได้กินโดนเติบแล้วพี่น้องจ๋า หมึกย่าง แถมหมึกไข่พร้อม พอกินพี่น้อง ไม้ละ 25 บาทพี่น้องจ๋า พอกิน พอกิน แซ่บแซ่บ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวโอ๋นี่เด้อจ้าเด้อ ที่สำคัญพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ